ทุกคนวันนี้ฝ้ายจะมาแนะนำเซรั่มนะคะ ที่ฝ้ายเนี่ยแอบซุ่มใช้มาเป็นเวลา สอง อาทิตย์กว่าๆเกือบเดือนค่ะทุกคน เป็นตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มเชอรีนนะคะ ตัวนี้เลยทุกคนแบบว่ากระปุกกระปิกน่ารักมากเลยนะคะทุกคนเนื้อเขาแบบ ใสมาก ตัวนี้นะคะเป็น Intensive Hya นะคะทุกคนช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็หน้าเด็กหน้าใส อันนี้ฝ้ายใช้เป็นขวดที่สองนะทุกคนหนึ่งเดี๋ยวจะมาทาให้ดู เนื้อครีมเขาใสมาก แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยลูบวนๆวนๆไปเลยค่ะ เนี่ยเนื้อเซรั่มเข้มข้นมากเลยอะดูดิ ใช่ไหมเนี่ยเก๋มากแล้วเราก็ ฝ้ายก็จะเน้นแบบว่าบริเวณหางตานะคะ เพราะว่าฝ้ายเป็นคนที่มีความสุขไงเป็นคนที่หัวเราะเยอะไงก็เลยต้องเน้นบริเวณหางตาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวริ้วรอยตีนกาเนี่ยมันจะมาก่อนวัยอันควร แล้วก็เน้นใต้ตาเพราะว่าเราเป็นแบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นเรานอนดึกใช่ไหมเราก็จะมีถุงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถลดถุงใต้ตาได้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อเซรั่มเชอรีนนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจ Facebook เชอรีนไทยแลนด์ได้เลยค่ะ บอกว่ามาจากน้องฝ้ายคนสวยนะคะ